แฟนคลับเพิ่นสิโอนมาร่วมสร้างนำถึงถือบ่ถือแต่ว่าเพิ่นจะร่วมสร้างนำ
อืม
งั้นเฮาไปปะคิดว่าไปนำกันบ่
เอาวันพุธจังมา
บ่เอา
มื้อใดวันพุธ
เฮ็ดหยัง
วันพุธบ่าย 3จะตั้งค่ายขอหัน
อ๋อสิตั้งค่ายขอเลข
ตั้งขอในเจดีย์
ขอในเจดีย์
วันพุธ
เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง
มื้อนี้
ยังค่ะเออค่ะ
อ๋อวันพุธตรงกับเลี้ยงอยู่นั่นเด้โอ้บ่าย
อัน
3คนละเวลาเนาะ อันนี้มดน่ะ
ตอนเช้า
ของมดตอนเช้า จุดธูป บุของมดนี่ถูกมาสามงวดแล้ว
อ๋อบ่าย 3 เพิ่นสิไปตั้ง
หมดใส่ละ
นี่เลย
ค่ายอยู่เจดีย์นั่น
เขาไหว้ปู่อยุตตาบ้านอยู่บ้านนั่นน่ะถูกมาสามงวดละ
ฮะ
นี่งวดที่สี่ไปเอาอีก
ผู้ตาอัน
ฮะ
ปู่ตาบ้าน
ผู้ตาบ้าน
ผู้ตาว่าเก่งเนาะ
แม่นเป็นน้ำดวงเขา
ก็ได้จะว่าเก่งว่าตีเอากีฬาบอลตำบลนี่เลยไปแข่งกัน
อันใด
โอ้ยบัดห้าบ้านบางเขาสิยิงประตูนั่นยิงลูกโทษนั่น
อืม
มันสิเกิดลมหกกุดปั
อ๋อ
นอยู่ใกล้ตาบางมือโกนี่
อ๋อ โอ้
ปั้นขึ้นรถไหวมือโกก็ง่วงแล้วล่ะจักใบไม้จักหยัง
เขาไปบน
แต่เขาบ้า
บนไว้
แม่น
เขา
บ่ได้
อยู่สมัยตะกี้แม่นอยู่
จ้อย
แม่นสมัยกี้
สมัยตะกี้
มานี่
ตะกี้เตะบอลเนาะค่ะ
เขาบักเหลียงบักเวอร์เนี่ยเขา
อืม
อืม
บักเหลียงบักเวอร์ไปแข่งสักคนกับชนะมา
อืม
ก็ง่วงมาหา รุ่นพี่ในตำบล
อืม อืมแพ้
มาท่านี้ก็ชนะอีกบ้านนี้
บ่
บ้านนี้ช่วงนี้แม่เขาบอกเวอร์เบ้ยผู้ตาบ้านเฮาก็ คือเสียบขาดแต่ว่าแต่
อืม เออซอย
ยืนฟังเขาเว้า
เป็นซอย
คือจากบ่ได้บักเหลียงบักเวอร์น่ะ
อืม เอา
เพิ่นนั่น
เคยเอาไปแข่งกันเอาถ้วยพระเทพอ่ะ
เอา
ค่ะ
เอาวันศุกร์วันพุธยามมื้อเช้าเอานี่
วันที่ 23 เพิ่นสิเฮ็ดหยังเกาะ เฮ็ดหยังเกาะตา
วันพุธยามมื้อแลง
ค่ะ
บ่าย 4
ค่ะ
บ่ายสี่
สัมพระตื่นนั่นละ
อืม
ค่ะ
พระสัมพระตื่นกินน้ำฮ้อนนั่นละเขา
เพิ่นสิ เพิ่นสิพามาขอเอา
ก็ตื่นคือ
เพิ่น
อ
กัน
เฮ็ดเอาอยู่กลาง
ืม จีในเจดีย์ล่ะเนาะ
ในเจดีย์ไว้บ่
หม้องน้ำย่อย
ขอเอา
หม้องน้ำย่อย
เดี๋ยวสิไปขอเลขบัญชีนำเพิ่นอยู่เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะ
อ๋อค่ะ ท่านผู้ชมวัด
จั่งสิเข้าไปเพิ่นสร้าง
พันดีบ่ล่ะ
ฮะ
เจดีย์
พันดีบ่ได้4 4 4 9ไป
บ่ฝันเด้
449บ่บอกนะ
เอาพุ่นนิมิตไป
ไปไส
เขาใหญ่พุ่น
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยกวางไก่ ก็ยังสิพากันไปอยู่ว่าฉัน
อืม อ๋องวดนี้แมันบ่
ไม่ไปตัวมันคิวแม่ว่าฉัน
อืม
เพิ่นใส่ชุด สีฟ้า
บ่
ชุดนางสาวไทย
อ๋อ
ย่างน้ำก้นกัน บ่แล้วย่างน้ำก้นกันข้าวสาร
อืม
ใส่ชุดสีฟ้าตัวนี้ว่า เลขนี้449แล้วเว้ยว่า
โอ้449แมันบ่ งวดนี้
ว่านี่
งวดนี้
อืม
ทั่วละ
อืม
นี่มีไปเอารถหรอก
449แม่น
<laughs>
ตั้งแต่งวด0303ยังนิมิตเอาแม่นบ่
วันนี้ อันนี้ สิไปตั้งค่ายขอให้มีความมั่นใจ
อ๋อค่ะค่ะ
สิเศร้าสิเอาเรียก
อืม
สิบ่เสียเรียกฝันไปไหน
ไว้ <laughs> ฝันก็เอาแน่อยู่นั่นล่ะ
ฝันก็เอาแน่
ก็เอาแน่อยู่นั่นล่ะ ชื่อวัดหยังตา อ๋อ
นครบริรักษ์บ่
อ๋อ
ไผล่ะ
สำนักสงฆ์นครบริรักษ์
สำนักสงฆ์นครบริรักษ์
นครบริรักษ์
ไปอยู่
ไผล่ะ ใช้ซื้อให้นี่ห่วย ไม่ออก
เสียตั้งเองเด้
ไม่ออกทางกรุงเทพพุ่นละเว้ยว่าจ้ะ
อ๋อสำนักสงฆ์บริรักษ์
เฮ้ยนครบริรักษ์ว่านี่แหม
ที่เคยทำข่าวเนาะค่ะท่านผู้ชมที่เด็กหน่อยไปทำพิธีลูกแก้วขอเขย่าเอาบ่ถืกงวดนั้นเนาะ บ่ถืกเด็กน้อยไปขอ
เพิ่นก็ดูดวงแม่นเด้
บ่
เพิ่นทักข่อยเลยเด้
บ่
เพิ่นเก่งอยู่แต่เพิ่นบ่ค่อยอันนี้แสดง
บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นจักเที่ยเด้
เข้าไปดูข่อยเข้าไปดูเขามา
เพิ่นว่าบ่ <laughs> ได้เข้าไปหาเพิ่นจักเที่ยปู่เทวา
อาทิตย์หนึ่งเขาเที่ยละ
มัน
ปู่เทวา
บ่ให้
เขาไปปรึกษาสนทนาธรรมนำเพิ่น
ที่จริงในพรรษาเพิ่นได้อยู่แต่ในจังซี่เพิ่นบ่อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้า
บ่ อ๋อยันมันเสียเพิ่น
อุ้ยนักปฏิบัติธรรมเนาะพระ
แม่นอยู่
ไป ขอเรียกน้ำเทพน้ำพุ่ม เขาหัวขวัญ
แม่นแม่น แม่นเฮาเป็น
<laughs>
พระแล้วสิไปขอนำภูมิ
ว้าย
จั่งใดติ
ก็ไปคุยสนทนาธรรมนำเพิ่นเหมือนไปสนทนาธรรมเพิ่นมันก็ให้
นั่งอยู่ดีๆ วิปัสสนากรรมฐานมันก็มาเอง
อืมแม่นอยู่
เทพก็บอก
มาเองแต่ว่าบางทีเพิ่นบอกเฮาบ่ได้คือกัน
แต่ว่าเขา
อืม
มือหันไปทำข่าวอยู่ ไปสนทนาธรรมนำเพิ่นเพิ่นก็บอกอิหยังก็สามอิหยังก็
อืม
สามจบอิหยังสักอย่างหนึ่ง
เพิ่นก็อยากลื่นอยู่ละ
สวดสามจบอีหยัง
บ่ มันก็อยากลื่นอยู่
เห็นว่าล่ะ อยากลื่นอยากลื่นแล้วก็บ่เจอเห็นบ่ล่ะ
อยาก
ถ้าเพิ่นสิมีเงินสร้างเจดีย์บ่เนาะเพิ่นว่า
อืม อืม
ก็ได้ย้อนเลขกันล่ะ
แต่ว่าเพิ่น
แต่ว่าบ่ได้บอกเลข
บ่ได้เผยแพร่หลาย
บ่ได้เผยแพร่หลาย
เออเอาแต่คนสนิท
เอาแต่คนสนิท
สิลองเบิ่งสิลองเบิ่ง
เอางวดนี้พ่อเฮาไปขอเนาะ
ครั้งนี้สิลองเบิ่ง
พ่อทำหน่อยสิไปขอให้บ่
เพราะว่ามันไปไกลบ่ได้
ขอกับภูมิ ขอภูมินะสร้างมันก็สิให้อยู่ล่ะสร้างเจดีย์มันแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็
อันเนี้ย ตีนี่ไหม อันพวกช่างเขาคนนี้ เพื่อนก็ไปหาอาบน้ำ ปัก ปัก
อืม
ผมว่าปักปักสิ
อืม
แน่มาตีนี่ เขาเบิ่งนี่เพิ่นไปตีฝุ่น
อืม
มึงจังได๋ก็เดียวนี่ฮะ บาดนี้ไปตีฝุ่นบาดนี้ มาอยู่ขันน้ำ
อืม
ภาชนะน้ำย่อยลงมาบาดนี้
อืม
ดังแห้งว่านี่
บ่
แน่
อืม
เฮ้ยมีแต่ปอกปอกเว้ยว่า
อ๋อเพิ่นอยากให้รู้ว่าเพิ่นอยู่นั่น
มีแต่เลขแปด
มีตัวตน อ๋อ
เพิ่นก็ไปเบิ่งเลขในหั่น
บ่
อยู่ดีมันก็บ่มีน้ำแต่ว่าน้ำตกลงมาเองได้ก็บ่รู้เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปอยู่เหมือน
อืมบ่
พูดเร็วมากแต่
เจดีย์สองฟ้าเนาะ
เจดีย์ส่องฟ้า
แนมขึ้นไป
อืม
แนมขึ้นไปนี่
พุ่นเทิงฟ้า
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นเอาของดีขึ้นแล้ว
มีแต่ขวนจางปางอยู่เลย
เพิ่นบ่ทันมุ่งบ่
ฮะ
มุ่งแล้ว
มุ่งแล้ว
ขอไปเบิดแล้ว
เว้ยเพิ่นจนเอาสลิกธาตุใส่
ขอไปเบิดแล้ว
เอาของดีขึ้นไปเบิดแล้ว
เอ้ามันคือเห็นฟ้าซั่น
มาแล้ว
เห็นบ่เนี่ยมาอยู่นั่นสลิกธาตุ
คือเห็นฟ้าคือเห็นฟ้า
สร้างเขาก็เฮ็ดอยู่หั่น
ก็บ่ได้เบิ่งคักเดะล่ะ
เห็นมันบ่ได้เห็นฟ้า
อืม
เจดีย์น่ะมันแย่งขึ้นไปตั้งฟ้าเพิ่นเลยเอิ้นว่าเจดีย์ส่องฟ้าแต่ว่า ที่น้ำตกลงมาน้ำตกลงมาเด้งแต่ทั้งที่เจดีย์บ่ได้หัว
แม่น
อืม
มันตกลงมา
เดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่
เจดีย์บ่ได้หัว
ตกตลอด
บ่เดี๋ยวนี้
ตกปอก
ตกตลอด
ตก
ปอกอยู่เมื่อ
โอ
ทุกเมื่อ
วานนี่
้ห่วยไปเบิ่งซะบ่เฮานั่นน่ะ
แหม่
น้ำลงไหลเลย
วันพุธเด้อค่ะท่านผู้
เบิ่ง
เบิ่งอะเด้
ชม
เบิ่งแต่งโตเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นก็
ว่าไปซื้อได้
ไปเบิ่งกับพี่เดือนมาแล้ว
บ่นั่น
ก็ได้
บ่ อันให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งหรือว่าติดโรคระบาดก็เลย
อ๋อ อืม
มาบ่ได้ช่วงนี้ให้
ค่ะ
มันหายก่อนเนาะ
ค่ะ
ให้มันหายก่อนค่ะจังมาที่อำบ้านหยังพอ
ที่อยู่ใช่ล่ะ
นี่วัดนี่บ้านหยัง
ให้เจริญ
สำนักสงฆ์บริรักษ์บ้านไทยเจริญ
บ้านไทยเจริญ
ตำบลสองดาว
ตำบล ตำบลช่องดาวบ่
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัด
สว่าง
ว่า
โอ้
สกลนคร
เออ
เดี๋ยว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 
อ๋อ
ช่องดาวก็
ตำบลช่อง
ว่ะ
คือช่องดาว
อำเภอสองดาวคือเก่าล่ะโอ้ย
ดาว อำเภอส่องดาวคือ
เอาว่ะ
โอ้
เก่า
เอาอันเขตช่องดาวบ่นี่
เนียน
เขาเจะเป็นเขตส่องดาว
เอาบ้านเจ้านี่เขตได้พอ เขตช่องดาวบ่
มันเขียกันอยู่หันนั่น
อ๋อ
เห็นบ่ทางลงไปหัน
แต่ว่านี่ตำบลสว่างบ่ของเจ้าขึ้น
อืม
พี่
สว่างบ่นี่
ของพี่คือจะว่าง
อ๋อฝั่งนั้นขึ้นช่องดาว ก็อยู่ติดอยู่ใกล้สว่างล่ะ
ที่อยู่ไสล่ะ โลกเดียวนี้
ติดที่น้ำข้นนี่แหละติดน้ำโทรทัศน์
เอา เขาเจ้ามันหลาย
อ่า
นำโทรทัศน์นั่นล่ะออกข่าว
มัน
นำข่าว
เศร้าออกไม่ถึงสิบ่ติดโรค
ค่ะ
โอ้ย
คันเศร้าข่าวมาได้ปุ๊บโรคบ่หายปั๊บ
แล้วมันว่าสว่างติด
โรคติดปาก
ไปถามพวกเนี้ยมัน
ติดอยู่ประมาณสกลประมาณ40กว่าไร่ค่ะท่านผู้ชมนะครับเบิ่งสถิติเมื่อวานนี้
อยู่สกลพุ่น
สกล
อยู่สกลพุ่นละ
โอ้
สว่างติด
บ่ว่าอยู่
สกล
เท่าใด
สกลดอก
วาริช
สว่างเท่าใด
อยู่มื้อนี้
ร่วมๆกัน
รถ ตรวจพระราชทานลงตำบลปทุมวาปีของส่องดาว
อ๋อนี่เ
เนี่ยพี่
ใกล้ๆเฮา เนี่ยใกล้ๆเฮาเนี่ย
ขาปิดเขาปิด
ไอ้พ่อแม่ไอ้ตรงนั้น
ปิดข้ามเขต
ว่าปีปทุม
บ่ไอ้
ปิดบ่ให้ข้ามเขต
เออปทุมว่าปี
แม่นปทุมวา
บ้านไส้ทองนี่ก็เจ้าปิดหมู่บ้านเพราะว่า
ตำบลตำบลกับบ้านไทรทอง
ปิดเลยนะเพราะว่าก็เจ้าติด
ปิดสองหมู่บ้านห้ามคนเข้าคนออกไหม
พอมันปิด
อืม
ค่ะ
บัดนี้เขตอุดรเขาก็บ่ให้ข้ามเขตมาเฮาก็บ่ข้ามเขตไป
ค่ะ
เขาก็ไปกันเลยเว้ย
สนทนา
ก็ดูแลเจ้าของเอาเนาะ
อืม
เอาเป็นว่าดูแลเจ้าของเอา
นั่นล่ะเขาเจ้าก็ปิดหลายเขต
เอาทางลัด
ปลอดภัยเอา
ทางลัดบ้านหมดที่ออกไปหนองสปาก็เจ้าบ่ให้เที่ยวเลยก็เจ้าปิดเลยบ่ให้เที่ยว
อืมบ่
ก็ดีแล้ว
เขา
ห้ามเที่ยว
จำปาเด้บัดนี้
ไปทางหนองสปา
อืมเขาบ่ให้เที่ยวเลยบ่ให้เที่ยวจะค้าง
เขาบ้านจำปา เอาอันมื้อนี้เพชรพารวยไปอยู่เดิมื้อนี้
ไปก็
มื้อวาน
เอาก็ไป
ไปได้อยู่
พฤหัสก็ไปอยู่
ทั้งไง
ไปได้อยู่คันเขาบ่ตั้งหน่วย
อ๋อ อ๋อ
คันเขาตั้งหน่วยก็ข้ามบ่ได้เขาบ่ให้ข้าม
มือตั้งแถวมาจากกันบ้านปู่เอ็นหาเจ็ดแปดที่มาเพิ่งกันตั้งด้านอยู่หมองทางเนี้ยจะไปค้ำเลาะ
อื ม อืม อืมคือคำเลาะนี่ห้ามเข้าห้ามเข้าเลย
นะเพิ่งกันตั้งแต่ว่า
ห้ามออกเพราะมันเขตอุดร
แม่นบ่ บ่
ตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานเขตอุดร
แม่มันเป็นเขต
แต่ว่าก็เขาได้อยู่แต่ว่าเขาพัน
เขาได้อยู่แต่ว่า
เนี่ย
ผ่านได้อยู่
ได้ไหมเขาไม่ได้เขา
เออ
เอารถไฟ
ขับผ่านได้บ่
ไปเลยหมู่บ้าน
มาบ้าน
ให้จอด
ฮะ
เอารถไฟมาหมด
รถเดือนสกาว
เฮ้ยมันว่างามขึ้นบ่
โพดสีไม้ซะบ่
มันงามขึ้น
ค่ะ
เพิ่นไปทำสี
ทำสีใหม่
แถวอูนี่โอ้เขาเจ้าถามหารถเดือนสกาวอยู่ว่าเบอร์ใดอยู่ซั่นเด้ เบอร์นี้ค่ะ
3673เอ้าแฟนคลับถามว่าพี่เดือนสกาวได้บ้านเลขที่แล้วยัง
3673
เดี๋ยว
อ๋อ
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
อันรถอันนั้นมันเป็นสีเทาบ่รถอัน
บ้าน แม่นพหัสบ้านเลขที่231บ้านนี้ใน
รถพหัสน่ะ
231
ความฝันเนี่ย เพิ่นก่อนสิได้บ้านเลขที่เพิ่นว่ามี2กับ1มันจังสิดี บัดนี้ปรากฏว่ามันมี2มี1มี3 พร้อม
ตรงกันพอดีเลยเห็นบ่
231
แต่ว่า 12 นี่อาจจะบอกเลข12ก็ยังบ่ฮู้กัน
2 3 1
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนี่บ้านเลขที่มี 12
เอาหกประตูไปรถ
เหรียญหกประตูไปโหลด
อายุกับสามเกิดพ.ศ. 31เนาะ
แม่นเกิดพ.ศ.
31 อายุกับ 32 33
31 อายุ 32ย่าง 33 แล้วก็บ้านเลขที่31 มันก็ตรงกัน
อืม
231
ได้เบิดเด้ทุกอย่างมันตรงกันเบิดเลยมันอาจจะบ่เป็นเรื่องบังเอิญเนาะ
อืมอืม อืม เฮาก็จัดมาหลายแล้วเนาะ
แต่
เอาแต่ว่าแต่
ลอตเตอรี่เนาะ
โอ้ลอตเตอรี่ผมเกิดมาเบิดแล้วตอนนี้
ค่ะแต่ว่าแต่ทำหน่อย
เดี๋ยวขันดอกไม้มานำเด้อ
ฮะ
ขันอีหยังเลยขัน
มือนั่นบ่ ขันบักเบน
คันนักเบน
เออ
คันเปิดท่านเปิดบอก
เออเออสิเตรียมมานำ
เออ
ได้
สิเตรียมมานำเนาะพอเนาะวันพุธเนาะ
วันพุธ4 โมงเย็นเนาะ
แต่ว่า
แต่ว่า
งวดที่แล้วนี่จะทำหน่อย
แต่ว่าเลขฝัน 449แม่นบ่
449เราฝันตั้งแต่งวดที่แล้วเราบอกว่าสิออกงวดนี้
49 บ่ อ๋อมันสิออกวัน
อ๋อ
แม่น
นี้
เอาลองมือครับผู้ชม
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมฝาก
นะคะเนาะ
โอ้
ไว้อีกหนึ่งแนวทางนะคะ
พวกก็จะปากเลยไม่บ่อย
สำหรับงวด
ไม่
อย่าปาก
นี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
เขามาปากดอกเขาเอาแล้ว
<laughs>
เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ
เอาเดือนสกาวแล้วบ้านเลขที่231เดือนสกาวกะ อันนั้นเบิดแล้วค่ะท่านผู้ชมจัดแล้ว เจ๊ แดงก็จัดแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
อายุเพิ่นก็ 32ไปเด้อพอเด้อมื้อนั้นเจอกันมื้อนั้นสิซื้อของมาฝากดอก
เมา ลอตเตอรี่ไม่มาแน่หน่อย
ค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะเพราะว่าเราซื้อ31กันเยอะแล้วก็ตรงกับปู่38เบยปู่38นะ
31 ตัวเดียว บ่เคยพลาดผู้38ส่วนมากไม่พลาดเลย
ปู่ 38
พลาดหน่อยคือว่า
บอกเน้นๆเลยเพิ่นว่า
31ตัวเดียวคือยังงวด 38จังซี่แต่ว่าตามสถิตินี่
เออ แม่น
เราบ่เคยพลาดอีหลีเด้อผู้38นี่เขาคอยตามไปทำข่าวนี่ยิ่งผู้578นี่เลขวิ่งแล้วเขาแน่นอนแต่ว่าอาจจะเป็นบนเป็นล่างยังบ่รู้มีเก่ากับศูนย์
ตรงกันพอดีเลย
แต่ว่า
จัด121เอ้ย3121ไปนำเนาะ
12มันออกยากแล้วก็13ก็ออกยากเป็นไปได้ตัวเดียวคือ31ตัวเดียว
31
เพราะว่า31เคยถืออยู่
โอ้ยเฮาเคยถือเคยแห่เนาะ
เพราะว่าปอเปียเพิ่นออกวัน
ปอเปียออก
ที่ออกวันที่ 13
วันที่ 13น้ำหนักก็ 31
3 ทุ่ม น้ำหนักก็31 แล้วก็ 3ทุ่ม
เออบัดนี้ก็3 ทุ่ม 3เออ
เวลา 31เบิด
เออไปซื้อ
มันเป็นอัน
อันนี้ก็ตรงกันเดือนจะเก่า
วัน มันเป็นอัน
แต่
วันที่อันคู่บ่าพระยังไงเพิ่นเกิดเรื่อง
ว่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมมัน ลืมว่าเพิ่นพอพามเพิ่นฝันน่ะ 650จัดไป50
แม่น
05กับ06เด้อค่ะท่านผู้ชม
เออพ่อแม่นอยู่ดอก
คันถูกเฮาก็ถูกนำกันล่ะค่ะ
เนาะ
ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามไปละค่ะบ๊ายบาย
เนี่ยพ่อจากนาทีล่ะ